สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Battle นะฮะวันนี้อยู่กับผม Shamlock ครับผม
ผม GodDog ครับผม
เราจะมาเจอกันแบบนี้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ตอน 5:30 นแบบนี้นะครับผม
ครับ วันนี้เป็นเทปการแข่งขันของทาวลีกนัดการ์ดนะครับ
ครับผม
เรายังอยู่กับทาวลีกนัดการ์ดกันอยู่กับวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ
ครับผมก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่าง Link Trading Post ครับผม
KMC ผู้จำหน่ายซองกลุ่มการ์ดครับ
แล้วก็ eSport Thai League TV นะฮะผู้บันทึกเทปการแข่งขันนะครับแล้วก็การถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะฮะสามารถรับชมกันได้
ครับ
2 ช่องทางนะครับทาง Facebook eSport Thai League TV ครับผม
และทาง YouTube นะครับ ETL Thailand ครับ
เอาละครับวันนี้นะฮะทางทีมงานจะเอาคู่ไหนมาให้เรารับชมไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะฮะระหว่างคุณ Pikatoon แล้วก็คุณตาต้องนะจ๊ะตาโต้งนะจ๊ะโทษที
ตาโต้งนะครับ ตาโต้งนะครับ เราอยู่กับ ลูคาเมลซาเชียนแล้วก็ ADP ซาเชียนนะครับ
และมาแล้วครับคุณ Pikatoon ใช้ Quick Ball นะทิ้ง Energy เหล็กนะครับผม กำลังเช็ค deck กันก่อนสักหนึ่งทีและหยิบมาเป็น
ซาเชียน
ซาเชียน V นะครับ
VSR ครับผม
บอกเลยนะว่าเก่งกว่าซาเชียน V ธรรมดาแน่นอนนะเพราะว่าแพงกว่า
ทั้งคุณ Pikatoon นี่เรียกได้ว่าโปเกมอนโชว์มา2ตัวรู้ทุกตัว
ครับผม รู้ๆกันไปนะฮะคุณตาต้องขออ่านนิดนึงนะฮะว่าจะสู้กันอย่างไรดีและส่งเด็กให้สับครับผม
สำหรับ matchup นี้นะครับคุณ
ครับผม
Pikatoon ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่า หากนำซาเชียนของทั้งสองฝ่ายมา trade กันเนี่ย
ครับผม
ซาเชียนของคุณ Tatonk เนี่ยซาเชียนของฝั่ง ADP ซาเชียนเนี่ยจะไม่สามารถ trade one hit กับฝั่งลูคาเมลซาเชียนได้ครับ เนื่องจาก damage ของท่า Brave Calibur เนี่ยจะถูกลดลงไปถึง 60 นั่นเอง
ครับและคุณ Pikatoon ดาบไร้พ่ายเข้าสู่ turn ของคุณ Tatonk และแปะสเก็ตบอร์ดหลบหนีให้กับจีราชิทันที เราจะได้เห็นการกด GX turn แรกหรือเปล่านะฮะ
ค่อนมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
และคุณ Tatonk เริ่มคิดแล้วนะครับว่าจะบิดก่อนบิดหลัง
โอ้โหแต่เหมือนใบ คุณ Tatonk เป็น Field Blower หรือเปล่าครับ ผมไม่มั่นใจการ์ดบนมือ
มองไม่ทันนะฮะตอนนี้ครับ
ใช่ครับ เรียกได้ว่าหาก Field Blower ขึ้นมามือแรกเนี่ย แล้วเราต้องใช้
ครับผม
การ์ด support อย่างงานวิจัยของศาสตราจารย์
โอ้โห
หรือว่าเราต้องเล่นเดเดเนเนี่ย เรียกว่าเราเสียการ์ดสำคัญที่จะชนะเกมในเกมนี้ไปเลยนะครับ
ตึงมากๆนะบอกเลยว่าอยากไปก็อยากไป
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเป็น Field Blower ด้วยครับ ต้องคิดหนักนิดนึงแล้วครับ คุณ Tatonk
ไม่ทราบว่า list นี้ใส่แมรี่ไว้หรือเปล่านะฮะ
เหมือนจะ
โอ้โห
ต้องยอมครับผม
แล้วไปเลยครับ การวิจัยของศาสตราจารย์นะฮะและจั่วขึ้นมา7 ใบ
โอ้เสียดาย Field Blower ใบนั้นจริงๆนะครับ
แต่ต้องบอกว่าขอกด GX ก่อน late game ค่อยว่ากัน
และอีกหนึ่งเกมนะครับที่ไม่มีบอลอีกแล้วนะครับ
และมาแล้วครับดวงดาวอธิษฐาน
มาแล้วครับผม 2ลูก เหมือนคำอธิษฐานจะเป็นจริงนะครับ
ได้โปรดขอลูกบอลหน่อยจ้า
Quick Ball มาแล้วนะครับผม
อย่างนี้คุณ GodDog ว่าควรจะต้องหยิบอะไรดีครับผม
ผมต้องการ Quick Ball นะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องการ damage ของ Alter Genesis อยู่ดี อ๋อ มาเป็น Nest Ball เอามี Nest Ball เหมือนกันนะ ไม่ต้องเสียการ์ดบนมือ
แล้วใช้ Nest Ball นะครับในการที่จะน่าจะต้องหยิบ ADP นะฮะช็อตนี้
ครับผม ทำการ deck check อีกหนึ่งรอบนะครับ list ของคุณ Tatonk มีบีดด้วยนะครับ
ครับผม
เรียกว่าจัดมาเพื่ออยากใช้ Alter Genesis turn แรกมากๆนะครับ ต้องเรียกว่าใส่ทุก potential ที่
ครับผม สามารถที่จะกดได้นะ
ทำให้ใช้ GX turn แรกได้เลย
และมาแล้วครับแน่นอนครับ ADP การ์ดสุด balance ของเรานะฮะแล้ววางลงไปที่ตำแหน่ง
ครับผม
bench ครับผม
ผมมี ADP แบบพิเศษด้วยครับ เป็นหน้าผม 3 ตัว
โอ้บอกเลยนะเก่งกว่าปกติเล็กน้อยจะบวก 40นะแล้ววางมาเป็นจิราชินะครับที่ตำแหน่ง
ใช่ครับ
bench ครับผม
เหมือน turn นี้น่าจะต้องดวงดาวอธิษฐานอีกรอบหนึ่งนะครับ
และคุณ Tatonk บอกว่าขอสวดอีกสักที ได้มาเป็นโอ้มีทั้ง Metal Saucer แล้วก็สเก็ตบอร์ดหลบหนีนะฮะ คุณ Tatonk เล่นยากเล็กน้อยนะฮะช็อตนี้
จริงๆองค์ประกอบเกือบครบนะครับสำหรับการกด GX turn แรก เพราะว่าหากเขาหยิบ มีเจอ Metal Saucer แล้วสามารถใช้
ครับผม
Metal Saucer ติดให้ซาเชียนนะครับ
ครับ
และติดพลังงานน้ำจากบนมือ แต่
และอย่างไร
แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนแล้วก็จากนั้นก็อาจจะมีเดเดเด
ครับผม
อีกสักตัวหนึ่งนะครับในการ refresh มือใหม่
มีทั้งบอลทั้งเมทัลซอเซอร์และหยิบมาเป็นเมทัลซอเซอร์ครับผม
ใช่ครับ แต่แบบนี้อาจจะไม่ต้องรีบมากนะครับ
น่าจะค่อยเป็นค่อยไปทีละนี้นะฮะคือ
ใช่ครับ
matchup นี้บอกเลยว่า ADP ซาเชียนค่อนข้างที่จะเสียเปรียบประมาณหนึ่งเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
นอกจากจะต้องรีบกด GX แล้วเนี่ย ยังจะต้องตั้งตัวหลังให้ทันนะฮะ แล้วแปะ Energy Lake ลงไปที่ ADP ซาเชียน
แล้วสั่งใช้ดาบไร้พ่ายของซาเชียนที่ไม่มี energy อยู่ครับ โอ้โห
และจั่วมาเป็น Energy น้ำ2ใบนะฮะ โอ้โห จั่วแม่นมากๆนะครับ เข้าสู่ turn ของคุณ Pikatoon วางมาเป็นเนคอสมาครับผม
เรียกได้ว่าหลังจากที่ Deck
ครับผม
ของฝั่งคุณ เวสป้านะครับคว้าแชมป์ไปกับ
ครับ
จิรักจิโน่
อ่า
มิว คอนโทรลคอมโบ
ครับผม ก็จะมีเทค
ก็เริ่มมี tech card มากขึ้นในการใช้เนครอสมาเนี่ย ฝาก damage ไว้ที่โปเกมอนบน bench นะครับ ในเมื่อเราไม่สามารถตีเจ้า
ครับผม
ตุ๊กตาปิ๊ปปี้ได้
เราก็จะมีวิธีแก้ที่แตกต่างกันไปนะฮะ
ถูกต้องนะครับนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของโปเกมอน Trading Card Game
แล้วตอนนี้คุณปิกาตูนเริ่ม ครับผม คุณ Pikatoon เริ่มคำนวณแล้วฮะว่าจะทำอย่างไรนะช็อตนี้
ใช่ครับ เพราะว่า
มาแล้วครับกุสมาฮาลา
ใน turn นี้การกด Full Metal Wall J ก็ยังไม่คุ้มมากนะครับ
ครับผม ใช่ครับ บอกเลยว่าต้องใจเย็นๆนะ
เพราะว่า ใช่ครับ
น่าจะต้องกด Full Metal Wall สวน ใส่ ADP นะ
รอใช่ครับ หรือว่าใส่เจ้าซาเชียนที่มีพลังงานเยอะๆ
ครับ ครับผม
ถึงจะคุ้มนะครับ
และแน่นอนครับ คุณ Tatonk play ต่อไปนี่คือกด GX แน่นอนนะฮะ และคุณ Pikatoon จะทำอย่างไรต่อไปณจุดนี้หยิบมาเป็นกระทะนะครับผมแล้วก็ลมปั่นไฟไร้ผู้คน
แต่จริงๆจะบอกว่าก็ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหาก
ครับ
ยังไม่กด GX ใน turn นี้เนี่ย คุณ Tatonk จะมี play ที่ สามารถใช้ Metal Saucer หรือว่าการเร่งพลังงานขึ้นมา
ครับผม
แล้วติด Choice Band 1ใบก็จะเป็น 260 น็อกเจ้า ลูคาริโอเมเมทันได้
เพราะฉะนั้นนะฮะ ต้องดูแล้วครับว่า
แต่เป็นดาบไร้พ่ายนะครับ
คุณปิกาตูนจะอย่างไร ต่างคนต่างใจเย็นครับ
ใช่ครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนสำหรับ matchup
คุณ Tatonk บอกว่าขอเช็คการ์ดสักนิดหนึ่งนะฮะ
ทุก play สำคัญเสมอนะครับ
และเข้า turn จั่วครับ มาเป็นคำสั่งของบอส
แต่ยังไม่ตอบโจทย์มากนักครับ
คุณ Tatonk
นายต้องเปิด turn ด้วยดวงดาวอธิษฐานหรือเปล่า
มีวิธีเอาจิราชิลงมาหรือเปล่าครับผม
ครับผม
และเปิดมาเป็น มี Quick Ball ครับผม
และสับเปลี่ยนพลังงานครับ
ตอนนี้คุณ Tatonk ต้องเริ่มคำนวณนะว่าจะ go อย่างไรดีให้
ใช่ครับ
ADP ขึ้นไปกด GX ได้ แต่ถ้าเกิดใจร้อนเกินไปก็จะยากนะฮะณจุดนี้แล้วมาแล้วครับเป็น
ถูกต้อง
Quick Ball
แต่ว่าคุณ Pikatoon เนี่ยก็รอบคอบนะครับ
ครับผม
ลงปั่นไฟหลายคน ปิดความสามารถของ เดเน GX ไปแล้ว
และคุณ Tatonk นะครับใช้ Quick Ball ทันที หรือไม่
ใช่ครับ
และใช้ Quick Ball นะครับผม
ทิ้งซามาเซนต้าที่ไม่จำเป็นใน matchup นี้ออกไป
และดึงมาเป็น น่าจะมีไม่กี่ choice นะฮะ
เรียกได้ว่า
ครับผม
โปเกมอนของ ADP ซาเชียนเนี่ย หากไม่ใช่ ADP และซาเชียน
ครับ
ก็จะเป็นตัวที่มีความสามารถทุกตัว
ก็จะมี option เดียวฮะวาตาชิรากะถ้าเกิดอยากจะ
ใช่ครับ
go ในจุดนี้นะน่าจะแปะ Energy แล้วก็ใช้วาตาชิรากะดึง ศาสตราจารย์ขึ้นมาแล้ว go เลยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่านั่นก็เป็น play ที่เสี่ยงเพราะว่าต้องทิ้งการ์ดที่ถืออยู่บนมือเนี่ย
ไปหมดเลยฮะ
ไปหมดเลย
ต้องดูกันนะครับว่าคุณตาต้องดีไซน์ยังไง
ใช่ครับ เรียกว่าแสบจริงๆครับเจ้าโรงปั่นไฟไร้คน ใบนี้
และแก้ยากมากๆนะฮะ
ใช่ครับ
เนื่องจาก Field Blower ไปแล้วตั้งแต่ต้นเกมเลย
ต้องครับ
คุณตาต้องเริ่มเช็ค
แบบนี้เรียกว่า
deck ก่อนครับ
ปิดโอกาส one hit ของคุณตาโต้งแล้วนะครับ
และหยิบมาเป็นเดเดเน GX ครับผม
ขอแค่คุณ Pikatoon หาเจ้ากระทะเหล็กให้ซาเชียน V ของเขาได้ทุกตัวเนี่ย เกมนำแน่นอน
และ
และบีดมาแล้วครับ
โอ้มาแล้วครับ
แล้วติดจากมือครับผม และเดเดเนะแต่ใช้ไม่ได้ครับ
โอ้แย่แล้วครับ และ โอ้โห ยากนะครับช็อตนี้
เพนี้ แบบนี้เรียกเสียเชิงเลยนะฮะ เพราะว่าทำการ drop ตัว2 prize ไปอีก1ตัว เพราะยังไงเกมวันนี้ของคุณ
และ
Pikatoon เนี่ยต้องน็อกโปเกมอนถึง3ตัวอยู่แล้ว
ครับผม และบอกผ่านทันทีครับผม
เรียกได้ว่า ได้ทั้ง สามารถ one hit เจ้าซาเชียน2ตัวแล้วเดเดเนะได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเหนื่อยในการโจมตี โปเกมอน tag team ถึง2รอบ
ครับผม
คือถ้าเขาน็อกจิราชิกับ ADP เนี่ยเขาต้องใช้การโจมตีถึง3ครั้ง แต่หากเขาน็อกซาเชียนและเดเดเนะเนี่ยเขาก็จะใช้การโจมตีถึง3ครั้งเท่ากัน แต่ take ได้ถึง6 prize เลยทีเดียว
6 prize และมาแล้วครับใช้ Quick Ball เรียกจีราชิลงมาที่ตำแหน่งของ
ใช่ครับ
bench พร้อมแปะสเก็ตบอร์ดหลบหนี
ส่วนตอนนี้ เรียบร้อยครับฟิลโบเวอร์
และไปแล้วครับ Field Blower
หยิบดอนวิงขึ้นไป
และนี่ครับงานวิจัยของศาสตราจารย์จั่วมาถึง7ใบ แน่นอนฮะ คุณ Pikatoon จะเล่นง่ายๆครับค่อยๆตอดก็ได้ครับ โอ้แล้วมาครับสับเปลี่ยนโปเกมอนดันจิราชิขึ้นไปแล้วบิดหนึ่งครั้ง
สับเปลี่ยนขึ้นไปครับ
ได้มาเป็นเมทัลซอเซอร์ครับผม คุณ Pikatoon ยังมี จังหวะที่จะกด GX สวนอยู่นะฮะ เรามาดูกันนะว่าคุณ Pikatoon จะคำนวณอย่างไรกันบ้าง และแปะมาแล้วครับที่เนคอสมาและดันขึ้นไป พร้อมกับวาง damage ไปครับที่
ครับผม ฝาก damage ไว้นะครับ
ADP
ลูกปืนสนธยาครับผม 60 damage ใส่โปเกมอน GX 1 ตัวบน bench นะครับ
บอกได้เลยฮะ
ตัวไหนเลยก็ได้ครับผม
คุณ Pikatoon เล่นง่ายๆฮะค่อยๆค่อยๆฝ่า damage ไว้ก่อน ค่อยๆต่อทีละนิดฮะ
แบบนี้ game plan อาจจะเป็นการน็อกเจ้า
ครับ
ADP นะครับผม
และเข้าสู่ turn ของคุณ Tatonk นะครับ
แบบนี้เรียกว่า
เปิดมา
บนสนามคุณ Tatonk เนี่ยสามารถโดน Brave Calibur ได้ one hit ทุกตัวแล้ว
ใช่ครับและ
เป็น play ที่สวยนะครับ
บิดดวงดาวอธิษฐานจะแก้ยังไงกับโรงปั่นไฟเจ้าปัญหานี้ดี
ใช่ครับ แต่เหมือนโรงปั่นไฟจะ ไร้ผลแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเนื่องจาก bench ของคุณ Tatonk ก็เต็มแล้ว
ครับผมเพราะโรงปั่นไฟร้างแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่ครับ
และหยิบ
ตามชื่อนะครับ
อะไร
ไร้คน
และมาแล้วครับผ้าคาดหัวณจุดนี้คุณ Tatonk อาจจะต้องขึ้นไปบัฟให้ได้ก่อนนะฮะ
นะฮะ โรงปั่นไฟที่ไร้คนนะก็ยังไม่เศร้าเท่ากับคนที่ไร้ใจนะอะไรกันเนี่ย
เอ้ยคุณมาทางนี้เหรอบอกเลยไม่ธรรมดา แล้วแปะมาครับ Energy เหล็กเข้าไปที่ซาเชียนวี และ
แล้วดาบไร้พ่ายครับผม
ดาบไร้พ่ายครับผมโอ้โหดาบไร้พ่ายเก่งมากๆครับผมได้มาถึง2ใบเลยทีเดียว
โอ้โห แต่แบบนี้อาจจะทำให้มี choice แล้วนะครับสำหรับการ Full Metal Wall Full Metal GX
ทำยังไงดีครับคุณ Pikatoon จะยังใจเย็นอยู่หรือเปล่าและสับเปลี่ยนครับผม
แล้วสับเปลี่ยนขึ้นไปดวงดาวอธิษฐานก่อนครับ
เปิด5ครับผม และดึงหน้านิดนึงว่าจะหยิบอะไรดี
<laughs> คุณรู้ได้ไงว่าเขาถึงหน้าครับ
อ๋อมันคล้องจองนะโทษทีเห็นคุณคล้องจองอยากทำบ้าง
อ๋อ
และแน่นอนครับมาแล้วครับคำสั่งของบอส
แล้วโอ้โห แบบนี้แน่นอนหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ
มีตัวเลือก 2 ตัวเลือกเลยนะครับ จะเป็นซาเชียนที่มี 3 พลังงาน หรือว่าจะเป็น ADP ที่พร้อมกด GX
และมาครับผม
พระเอกของเด็กขึ้นมาแล้วครับ เหลือแค่ว่าคำสั่งของบอสจะไปตกที่ใคร
อันไหนอันไหน
อาจจะขึ้นไปแล้วแต่ยังก่อนนะ
และยังไงครับผม
เหมือนจะไม่รีบนะครับ
และยังเป็นเนคอสมาแผงคอแห่งสนธยาอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
แล้ว
โอ้โหระดับไร้พ่ายครับผมบอกเลยว่าเปิดเจอเหมือนกันนะฮะ
ดาบไร้พ่ายครับ ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว การใช้ลูกปืนไปเนี่ยก็อาจจะไม่มีประโยชน์เท่ากับการเติมการ์ดบนมือนะฮะ
ครับ อ่าฮะและ เข้าสู่ turn ของคุณตาโต้ง
turn นี้คุณตาโต้งต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ
ใช่ครับต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ
และเปิดมา5ครับผมด้วยดวงดาวอธิษฐาน
หยิบเป็นสเก็ตบอร์ดหลบหนีหรือเปล่า
และแปะเข้าไปที่จิราชิบนตำแหน่งต่อสู้
ใช่นะมับเข้าให้
ตอนนี้นะฮะ คุณตาโต้งบอกว่าอยากจะบุกแล้วเด็กเริ่มบานเหลือเกินและแปะ
จริงๆ
Energy เหล็กอีกหนึ่งใบ
ใช่ครับ เป็นเกมที่ตึงเครียดมากๆนะครับขนาดเราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นเรายังรู้สึกเครียดแทนเลยขนาดเราเห็นทั้งการ์ดบนมือแล้วก็สนามนะครับ
ไปที่ซาเชียนวี ครับผม
เราเห็นในมุมมองของบุคคลที่3เนี่ยยัง
อันนี้เราเครียดบนบอร์ดหรือว่าเครียดที่เธอที่ไร้ใจเมื่อกี้ครับผมโทษที
รู้สึกเครียดแทนเลย อ่า เครียดบนบอร์ดแล้วกัน
อ๋อครับผมครับผม
ไปต่อไม่ได้แล้วตัน
และ เริ่มแล้วครับเริ่มเลงแล้วครับคุณตาโต้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่า turn นี้น่าจะต้องเกิดการหวดกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
จริงๆเมื่อกี้คุณชงผิดนะครับคุณต้องบอกว่า
ต้องชงว่าไงครับผมโทษที
คุณเครียดบนบอร์ดนะครับ
ครับ
แล้วผมต้องบอกว่าผมเครียดกับคุณเนี่ยแหละครับ
ไม่ธรรมดาแล้วดันขึ้นมาแล้วครับซาเชียนวีไม่คุยด้วยดีกว่า
เหมือนจะเบฟคาลิเบอร์แล้วหรือเปล่าแล้วนั่นตามนั้นครับ
คำสั่งของบอลและแปะผ้าคาดหัว
อย่างที่ผมบอกครับยังไม่มีกระทะและฟูลเมทัลครับผมเบฟคาลิเบอร์260เก็บ3 prize แรกของเกมไป
คุณ Pikatoon จั่วเข้า turn พร้อมดันจิราชิขึ้นไป และบิดหนึ่งทีขอดวงดาวอธิษฐานครับผม ยากแล้วครับคุณ Pikatoon และหยิบมาเป็นแท็กคอนะฮะ
แต่ยังสามารถกู้เกมกลับคืนมาได้อยู่นะครับด้วย
ครับผม
Metal Saucer และพลังงานเหล็ก1ลูกนะครับ
ครับผมแล้วหยิบมาเป็นซินเทียนะฮะกับแคทริยาครับผม
อ๋อแต่โอ้อย่างนี้ไม่มีลูคาริโอเมลเมทัลแล้ว
โอ้โหงานนี้
ผมไม่แน่ใจว่าเขาถืออีกใบบนมือหรือว่าติด prize นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคุณ Pikatoon จะแก้เกมนี้ได้ยังไงบ้างนะฮะ จะกดฟูลเมทัลได้อีกสักทีหรือไม่โอ้ในมือเหมือนจะไม่มีนะครับผม
อย่างนี้ ลำบากแล้วนะครับ
อาจจะต้องเกิดอาการตีสวนขึ้นมาหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดนำซาเชียนวีขึ้นมาตีสวนเนี่ย จะโดนสวนตายเหมือนกัน
เรียกว่าคุณตาโต้งรอจังหวะนี้มานานนะครับ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้บีบ่อยๆนะฮะ
ใช่นะครับแล้วเป็นจังหวะที่ถูกด้วยนะครับ
ครับผม และแปะ Energy เหล็กเข้าไปที่เนคอสมาในตำแหน่งของเบนซ์นะฮะ
อย่างนี้ คุณ Pikatoon เกมเสียเลยนะครับ
ครับผม และคุณ Pikatoon หวดสวนไปในทันทีครับผมเทคกลับมาอีก2
ครับผม
prize
แต่ว่าคุณตาโต้งเนี่ย มีโปเกมอนที่พร้อมโจมตี ทุกตัวแล้วนะครับสำหรับตัวโจมตีตัวโปเกมอนที่เป็นตัวโจมตีของคุณตาโต้ง
ครับและใช้จีราชิบิดดวงดาวอธิษฐานขึ้นมาอีก5ใบ ได้สับเปลี่ยนโปเกมอนมา คุณ Tatonk ต้องลังเลแล้วครับว่าจะหวดคืนเลยหรือไม่
เรียกได้ว่า turn นี้สามารถ แต่ถ้าขึ้นไปกด GX เนี่ยมันก็ยังจะช้าไปอยู่นะครับ
ครับผม เริ่มลังเลแล้วฮะว่าจะ น็อกยังไงแล้วแปะ Energy น้ำลงไป โอ้ ADP ขึ้นมาครับแล้วกด GX ครับผม
แล้วกด GX ครับ
คุณ Pikatoon เข้า turn จั่ว
แต่จริงๆก็สามารถเล่น
ครับ
อีก play หนึ่งได้นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น play ที่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าหาก ใช้
ครับผม
Ultimate Ray โจมตีไปเนี่ย แล้วโด
สวนทันที
นเจ้า มาโอซุยเรนเนี่ยฟื้นฟูความเสียหายเนี่ย ก็จะทำให้ฮิตนั้นเนี่ยฟรีไปนะครับ
ครับ
คือเขาสามารถเล่นในการ two hit เจ้าซาเชียนไปเลย แล้วไปน็อกโปเกมอน one prize อีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
ครับแล้วตาประทับ reset ไปคุณตาโต้งชูให้ดูว่าเมื่อกี้มีคำสั่งของบอสนะจ๊ะ อย่าประทับฉันเลย
ต้องบอกว่า ทั้ง2 play เนี่ยใช้ turn เท่ากันนะครับ3 turn เท่ากัน
ครับ และคุณ Pikatoon แปะ Energy เหล็กลงไปที่เนคอสมาและใช้คำสั่งของบอสล่าซาเชียนขึ้นมา
แล้วโอ้โห แบบนี้โดนตัดซาเชียนไป2ตัวครับ
แปะกระทะแล้วหวดทันทีครับผม ตามขึ้นมาอีก2ไพ่นะฮะเป็น2-3
แต่แบบนี้
โอ้โห
ยากแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่สามารถน็อกเจ้าซาเชียนวีตัวนี้ได้ใน one hit แน่ๆแล้ว
ครับผมแล้วใช้จิราชิบิดเปิด5ใบครับผมได้ตาประทับ reset ครับผม
แถม ซาเชียนวีตัวนี้ก็ยังสามารถน็อกเจ้า ADP ได้ด้วย
โหยากมากๆเลยนะฮะช็อตนี้ไม่แน่ใจว่า list ของคุณตาโต้นี่มีการฮิวอยู่ใน deck หรือเปล่า
เกมนี้นี่เรียกว่า เป็นเพชรตัดเพชรคนตัดคนกันเลยจริงๆ ถึงแม้คีย์การ์ดของคุณ
โอ้ ครับผม
Pikatoon จะเสียไปแต่ก็ยังสามารถแก้เกมได้นะครับ
เรียกได้ว่าขอหวดกันดื้อๆเลยและใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนขึ้นมาจิราชิ ดวงดาวอธิษฐาน บิดมานะฮะ
คือถ้า
หาสิ่งแก้เกม
ตอนนี้ โอ้ เกมอยู่กับฝั่งของคุณ
ยากมากๆเลยฮะ
Pikatoon ไปแล้วนะครับ
และนี่มาครับหยิบควิกบอลนะฮะ
จากที่เมื่อกี้
ทิ้งตัวหมุนพลังงาน และแน่นอนครับวาตาชิรากะ วางลงมาพร้อมรีทีนะฮะเอาคำสั่งของบอส ดึง ครับผมเกิดอาการนิ่งกันไปนิดนึงฮะแล้วอย่างไรครับผมใช้คำสั่งของบอส ใช้สิครับ ดึงจิราชิขึ้นมา
แล้วน็อกไปเลยครับ
แล้วน็อกครับ แล้วก็โดนสวนทันทีด้วยซาเชียนวีนะฮะเป็นเกมของคุณ
ใช่ครับผม
Pikatoon ไป
โอ้โห เรียกว่า คุณ Pikatoon เนี่ย plan เกมไป
ครับผม
ถึงจุดที่บอกว่าไม่ต้องใช้ GX เนี่ยก็ยังสามารถชนะได้นะครับ
เรียกได้ว่าใจเย็นมากๆนะค่อยๆตั้งบอร์ดกันทีละนิดนะครับผม
ใช่ครับ แต่จริงๆเมื่อกี้หากคุณ
ครับผม
ตาโต้งเนี่ยนำซาเชียนขึ้นมาฮิต
อืม
เจ้าซาเชียนวีตัวนั้นได้เนี่ยมันก็ยังจะตายอยู่นะครับเพราะว่าเป็น
ครับ อ่า
260 damage แล้วลบกระทะ
ครับผม
ใช่ครับแต่เหมือนอาจจะมือไม่พร้อมแล้วหรือเปล่าพอโดน ตราประทับ reset ไปลิ้นเปี้ยเลยทีเดียวโดนเจอลงปั่นไฟหลายคนไปทีเดียว
ใช่ครับตาประทับ reset ประทับแรงไปนิดนึงนะฮะแล้วก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันที่งานทาวลีครับผม
ใช่ครับ ก็ ครับ เป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมนะครับเรียกว่าเกม3เกมของเราที่
ครับผม
เราขึ้นภาคไปนี่มันทุกเกม
ใช่ครับผม ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนใจดีนะครับอย่าง Link Trading Post ครับผม
ครับผมซองคุมการ์ดจากผู้จำหน่าย KMC ครับ
ครับผมแล้วก็ eSport Thai League TV นะฮะผู้บันทึกการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับวันนี้นะฮะถ้าเกิดมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับผมนะครับ Shamlock ครับผม
ผม GodDog ครับ
ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ